ส่วนประตูนี้ ทิ้ง กูทำมึงตอนไหนนี่ <laughs> เออ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Diamond ที วี หรือจะเติมดอทก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมสะดวกนะ ตอนนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft Java Edition เล่นในโหมดเอาชีวิตรอดนะท่านผู้ชม จริงๆก็ไม่ใช่อะไรหรอก ไม่มีเกมอะไรจะอัดลงช่องตัวเองละ ซึ่งมันจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยฮะท่านผู้ชม โอ้ยเหี้ยตอนนี้ผมก็เกิด โอเค ตอนนี้ผมก็เกิดอยู่ในป่าแห่งหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม ซึ่งเอ่ออู้ ก็ เอ่อ ก็เป็นการเกิดที่ดีนะฮะท่านผู้ชม โอเค เราเริ่มมาเราก็จะไปตัดต้นไม้กันนะ โอ้ย เกือบลืมนะฮะท่านผู้ชมก็คือ แชร์ท่านผู้ชม ปิดแสงเงา อ่า ที่ผมปิดแสงเงานี่ไม่ใช่อะไรนะฮะท่านผู้ชมก็คือแสงเงาอ่ะจริงๆอ่ะ ผมก็เปิดเล่นแบบแสงเงาได้นะ แต่ว่าพอเล่นไประยะยาวเนี่ย มันจะเริ่มแบบกระตุกนะฮะท่านผู้ชมก็ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะ เราอย่าไปสนใจกราฟิกเกมนะ แค่นี้ภาพเดิมๆของเกมปกติ ภาพเดิมๆมันก็สวยอยู่แล้วนะ โอเค เรา อ่า เราจะทำการแบบ ลัดขั้นเป็นมนุษย์ยุคหินเลยนะฮะท่านผู้ชม โดยการทำแบบนี้นะ ไม่ใช่ เออ อุ้ย อู้ดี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  ขุดมาก็เจอฐานเลย <laughs> เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมผม อ่า ลงมอดแผนที่มาเนาะ อ่า อยู่บนมุมขวาของจอนะท่านผู้ชม ซึ่งเราก็สามารถดูได้นะว่า รอบๆตัวเราเนี่ยมีอะไรบ้าง อู้ ถือว่าเราเกิดดีเปล่าวะ มัน ไอ้ตรงเขียวๆนั่นคืออะไร เป็นไบโอมในถ้ำใช่ไหม ไอไบโอมมันนั้นอะตอนนี้เราไม่สนใจอะไรนะท่านผู้ชม แต่สิ่งที่เราสนใจนั่นก็คือ จุดทำเลแล้วก็ หมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะ ทำไมเราต้องไปหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะเหรอท่านผู้ชม นั่นก็คือมันจะได้ทำฟาร์มเหล็กได้ แล้วเราก็จะได้สร้างเป็นวัยรุ่นสร้างตัวในหมู่บ้านได้นะท่านผู้ชม ว้าว โอเค ต่อไปก็ ลงมาขุดถ่านต่อ นี่ อ่ะแล้วผมก็อ่าลง mod ตัว auto switch นะท่านผู้ชม ก็คือเวลาผมใช้มือเปล่าเนี่ย ผมกดคลิกนะ นี่ มันจะสับให้ผมเองนะ นี่ประมาณนี้เลย ซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบ ประหยัดดีนะ ประหยัดเวลา ประหยัดชีวิต นี่ ตัวแรก อืม เออ โอเค เอาหนังพวกแกมานี่ เออ ไม่ใช่หนังสิ ขน ชึบ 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 อ่า สวยงาม โอเค อ่า เดี๋ยวเราจะลองเดินทางไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม เผื่อแบบ มันจะเจอหมู่บ้านนะ คือถ้าเราเจอหมู่บ้านเนี่ย คือแบบ เป็นอะไรที่ดีมากนะท่านผู้ชม อุ้ยตรงนี้มีพังคิน เก็บมา ชึบ โอ้โหนั่นไงท่านผู้ชมเห็นไหมโอ้ มอดแผนที่นี่มัน จกนิ้วให้เลย โอ้อยู่นั่นไง อยู่ใกล้ๆเลยโอ้แล้วก็มีโอ้ <laughs> ทำไมเราโชคดีอย่างนี้เนี่ยโอ้มีประตูซาก portal ให้พร้อมเลยนะท่านผู้ชมคือ แม่ง แม่งไม่ต้องหาอะไรยากละ มีวิลเลจกี่ตัวเอ่ยมีสามตัวเหรอ แต่ก็ไม่เป็นไรแต่ก็ต้องระวังนิดนึงเผื่อแบบ อ่า ไอพวกขาดวิตามินมันจะมาแดกพวกชาวบ้านนะท่านผู้ชม ขโมยมาถึงก็ต้องขโมยฟางข้าว พวกแกไม่ต้องใช้หรอกกูใช้เองนะ เฮ้ยมันอ๋อมันมีด้านล่างด้วยอีกนะ โอเคสิ่งแรกที่เรามาถึงหมู่บ้าน เอ็น พี ซี สิ่งที่เราจะควรอ่าสิ่งที่เราควรทำนะท่านผู้ชมนั่นก็คือ ทุบเตียง ใช่ทุบเตียงพวกมัน ไปลงไปเออ อย่างนี้สิ โอเค ไปไหนละ เอ้ย วัด ลงไปเร็วจังวะโอ้ <laughs> ตรงนี้ก็มีโอ้ ฉลาดนี่หว่าพวกแกเนี่ยฮะ มานี่ พวกแกก็เป็นแรงงานนรกของฉันอีกไม่นานหรอกนะ โอ้โหแม่งยืนโง่เลย <laughs> โอ้ แกอยากเอากับฉันใช่ไหม ได้ อืม อืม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 แค่ไหนกันเชียววะฮะ ถ้าผมวางเตียงไว้ตรงนี้มันจะมาไหม เฮ้ยมา โอเคดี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  มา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  เอ๊ผมว่าผมเห็นตัวอะไรตามหลัง ไปเลย เฮ้ยไม่ ฝูงฝูงใหญ่ฝูงใหญ่ no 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 ไม่ได้ละไม่ได้การละ จัดการมันก็เลย จัดการมันดิไม่ใช่จัดการกู โอเคฮะท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ทำการเดิน <laughs> มาถึงหมู่บ้าน เดิมแล้วนะ เออแม่งเอ้ยประมาทเล็กน้อยนะลืมไปว่าตัวเองมีเตียงนะฮะท่านผู้ชมแต่ไม่ได้กดเซฟนะ เฮ้ยอีก ชิดตัวนี้ กดเอ็ม เฮลมีเออนั่นแหละ ชุบ ชุบชุบชุบ เตียง ชึบ ขุด เร็วเร็วเร็ว ชาร์จ เอ้าลุกทำไมอ่ะ ไป นอน เออ เอาไอ้เหี้ยเอ้ย บล็อกหมดอ่ะเอาเอาไอ้นี้ไปก่อนอ่ะ <laughs> ทุบทุบ เร็วเร็วอ่า เออแค่นี้แหละท่านผู้ชม ทีนี้เราก็ทำการขัง เอ็น พี ซี เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะ โอ้เหนื่อยหาย ส่วนประตูนี้ ทิ้ง กูทำมึงตอนไหนนี่ <laughs> เอออ่า ขอทำการ เปิดหลังคาให้พวก เอ็น พี ซี ก่อนนะท่านผู้ชม เพื่อเอ่อเพื่อพวกเขาจะได้รับลมเย็นสบายด้านนอกนะฮะท่านผู้ชม อ่าเสร็จ โอ้ เก็บมาทำไมเนี่ย จึ๊บอ่าอันนี้ก็เป็นบ้าน เอ็น พี ซี ช่วงเกือบ <laughs> เกือบไปตบหัวมึงไม่แล้วไหมล่ะเฮ้ย กูเลยมาดิ โอเคเราก็ทำการ อ่าสร้าง บ้านชั่วคราวให้กับพวกมันเสร็จแล้วนะต่อไปเราก็จะทำการออกแบบฟาร์มเหล็กของเรานะว่าเราจะทำตรงไหน อืม เอาไปตรงนี้ก็แล้วกัน ใกล้ๆเลย ครับ โอเคก็ ประมาณนี้แหละ ไอ้ไอ้ผอมนี่ เฮล ชึบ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 หลบหลีกแบบดิจิตอล มัน โกเลม เออโอ้ เร็ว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 ชักช้านะพวกเองเนี่ย ไม่ ขึ้นไปดีโอ้ยนอ แม่งไม่ลาดอีกแล้วพวกแกนี่ เฮ้ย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 ไม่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  อู้ <laughs> เอ้า เป็นอะไรเนี่ยโอ้ยหนอ อ้าย ขึ้นไป เออ โอ้แค่เนี่ย เอ้า พวกมึงนี่เรื่องมากจริงๆนะฮะ อ่ะ อ่ะ บล็อกเดียวไม่ชอบชอบสองบล็อกเออ เอา เออก็แค่นี้ โอ้ยหนอ ชึบอ่า ประมาณนี้แหละ แล้วก็เอาเอาทอดให้มัน มันจะได้ มีแสงสว่างอย่างเขาบ้าง ไอ้พวกเหี้ยนี่โอเคต่อไปเราก็จะไปหา dog tag เอ้ยไม่ต้องหา ลืมไหม เราใช้วิธีนี้ได้นะท่านผู้ชม สวัสดีชาวโลกอ่ะเอาไป แล้วก็นี่ โอเค หลีกทางให้ หลีกทางอ้าว อ่ะ เฮ้ย เออแบบนี้ดีกว่า ไม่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  เดี๋ยวมันจะ นี่ได้ไอ้พวกนี้มันมันชอบฉลาดในทางที่โง่นะฮะท่านผู้ชม เราจะเอาเตียงของเราบริจาคให้กับพวกมันนะ อืม ไป อ่ะกดเซฟไปด้วยเผื่อตายจะได้เกิดกับพวกเองเนี่ยแหละต่อไปเราก็จะไปล่า หนังนะท่านผู้ชม นี่ตัวอย่างที่ม้าตัวนี้อืม ลาก่อนนะเพื่อน เราจำเป็น โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ทำการฟาร์มหนังมาเยอะพอสมควรเลยนะ มา โอเคเท่านี้ก็น่าจะทำ อะไรวะโพเดียมได้แล้วนะท่านผู้ชม ชึบอ่าแบบนี้ โอเค nice เอ่อ แก พวกแกตัวไหนสักตัว โอเคมันไม่ยอมเปลี่ยนอาชีพนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา เออ และอีกอย่างหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม ตอนที่ผมไปอ่า ไปฟาร์มหนังนะ ผมก็ได้ทำการฟาร์มขนแกะมาด้วยนะ นี่ได้มาได้เตียงมาประมาณห้าอันเลย ก็คือเราจะได้ เอ็น พี ซี ประมาณห้าตัวใน หมู่บ้านนะ ชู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 โอเค ขุดขุดขุด โอเค ต่อไปก็ รอ เอ็น พี ซี นะ เอา โอเค ตอนนี้มันกำลังผสมพันธุ์กันอยู่นะ เดี๋ยวต้องรอสักระยะหนึ่งนะท่านผู้ชม เป็นใช่ประมาณตอน อ่า ประมาณ กี่โมงไม่รู้นะท่านผู้ชม ไอ้พวก เอ็น พี ซี มันจะมีบางตัวนะที่จะออกมาทำงานนี่ไง ไหนขายอะไรแก ไม่ไม่ไม่ อ่า ต่อไปก็เป็น ขั้น ขั้นตอนการ อ่า
Wow!
โอ้ เอาอ๋อ ไอ้บ้านี่ ไม่ อย่ามาเล่นกันตรงนี้ ไอ้พวกเด็กกระโปโร โอ้โห สามสิบกว่า โอเค เอาก็ได้วะ ต่อไปเราก็ไปหามาอีก สุดยอดไปเลย โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ทำการไปถางป่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็คือเอา ตรงนี้ก็เริ่มเป็นเขาหัวโล้นแล้วนะท่านผู้ชม โอเค ต่อไปเราก็จะเอาสติ๊กโง่ๆพวกนี้ไปขายให้กับ เอ็น พี ซี ตัวนั้นนะ ชึบ โอ้ nice หรือว่าเราจะคราฟมาอีกโต๊ะหนึ่งวะท่านผู้ชม รวดเร็วดีไง เออ เป็นอะไรที่ดี เดี๋ยวผมไปขออนุญาตไปทำมาอีกโต๊ะหนึ่งนะท่านผู้ชม สวย สวย โอเค ตอนนี้มรกตเราก็มีประมาณ สามสิบสาม เอา อะไรของ อิงนี่ เอ้าแต่ก็ดีๆละมุนสัมผัส เก็บไว้ก็ดีนะฮะท่านผู้ชมไอ้ละมุนสัมผัส เก็บ อ่า ละมุนสัมผัสใช่ไหม ใช่ โอเค ต่อไปก็เป็นกระดาษนะฮะท่านผู้ชม อ่ะโอเค โอเคครับท่านผู้ชมครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับผมเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ โอเคถือว่าวันนี้ก็เอาชีวิตรอดไปได้ไกลอยู่นะฮะท่านผู้ชมนั่นก็คือทำฟาร์ม เอ็น พี ซี กับ ทำอ่าฟาร์มเหล็กถึงแม้มันยังจะไม่เสร็จนะแต่อนาคตก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะท่านผู้ชมโอเคซึ่ง ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมไลค์แชร์ sub ให้กับผมด้วยก็แล้วกันนะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับในวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนก็ขอมาตาเน ไว้พบกันใหม่ครับ บาย